มาค่ะน้องๆมาค่ะหาแนวทางไม่เจอละหาแนวทางไม่เจอละ หาถนนไม่เจอละอ่ะเอาหุ้น V ก่อนพรุ่งนี้แล้วเนาะหุ้น V บวกฮานอยมัดรวมเนาะ นะคะเด่น เหมือนเดิมเลยวันนี้เนาะ ติดกับหกกับเจ็ดแต่วันนี้เจ็ดมาแต่ไม่ไม่ทำไมไม่ ไม่เด่นเนาะวันนี้เนาะเสียดายจังเลย ออกเจ็ดแต่หกไม่มาซะงั้นกับสองเนาะ อ่ะวันนี้สองก็มานะคะ เราก็ให้ไปศูนย์ศูนย์สามเก้านะคะ เอ่อทางหุ้น V นะหุ้น V นะอย่าลืมนะหุ้น V นี่ปังมากนะจะบอกให้นะคะ อ่าเจ็ดด้วยเนี่ย หุ้น V ชอบจังเลยสามแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดโอ้อะไรไม่รู้ของเขาเนาะ แต่วันนี้ห้ามาปังมากนะ พรุ่งนี้ขอให้ศูนย์นะมาปังนะ ศูนย์นะศูนย์ก็เด่นนะคะ ลาวสตาร์ของเราลาวทีวีลองทำดูเด่นๆของเขา นะคะ เพราะว่ายากยากเหลือเกินถ้าแมวชุดรวมไปเล่นนี่ก็เข้ายากเหมือนกันนะคะ ลาวทีวีนะ เราดูลาวสตาร์ไปก่อนกันแล้วกันนะคะว่าจะมาแบบไหน นะคะ ลาวสตาร์นี่อืมหนึ่งสอง จะมาไหมเนาะพรุ่งนี้เนาะขอให้มานะคะ ดูดิหวยเวลาทำทำไมตัวแต่เล็กเล็กแต่ตัวเล็กเล็ก ยังไงบอกไม่ถูกสองนี่มาทุกนั่นเลยนะ ขอให้สองเด่นนะพรุ่งนี้นะปังปังรวยๆกันทุกคนนะคะ ลาวทีวีด้วยลาวสตาร์ด้วยใครชอบก็จัดไปค่ะ นะคะ ไอ้นั่นเอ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 นอยฮานอยมัดรวมของเราก่อนนะ อืมวันนี้เข้าสองสองสามเนาะสองหกสามมาหมดเลยเนาะ เนาะพรุ่งนี้เราไปศูนย์ สามเก้านี้เราจะไปไงดี ไปแค่สองตัวก็พอนะคะน้องๆค่ะ อืมหรือว่าเราจะเอาเจ็ดไป เจ็ดก็เด่นกันนะเด่นได้เรียกกันเลยนะเนี่ยสามตัวนี้ นะ ฟันสองเจ็ดไหม ไอ้นั่นเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยัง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  ศูนย์มาไหม ศูนย์ศูนย์อะไรนะวันนี้นะ ศูนย์เก้าใช่ไหม นะคะน้องๆ โอ้ยพี่จำไม่ค่อยได้ทำไมสมองมันไปแล้วอะ สมองไปแล้ว อืม พรุ่งนี้เฉพาะกิจเราไปอะไรก่อนนะ พี่ก็ได้นะทำไมพี่ลืมเนาะ โอ้ยงงตัวเอง รู้รู้ว่าเล่นศูนย์สองสามมาหมดทุกตัวมาหมดทั้งบนทั้งล่าง อ่ะเอางี้งั้นพรุ่งนี้เราก็ไป ศูนย์เก้าไหมเอ๊ะศูนย์เก้าหรือว่ามา เนาะ มามาอะไรนะ ศูนย์หกศูนย์เก้าจำไม่ได้แล้วตาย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 ทำไมสมองไปแล้วค่ะ อย่างเงี้ยเราก็แย่สิเนาะ หรือว่าเราจะไปสามเจ็ดดีสามเจ็ด หรือว่าเก้าเจ็ดดี โอ้ยน้องๆช่วยนั่นหน่อยอ่ะ สรุปแล้วเราไปตัวเด่นของเรานั่นแหละเนาะ เคยเราเคยทำเคยไปอยู่เนาะ ศูนย์สามเก้านะ ไปสามเก้าแล้วกันนะคะน้องๆวิ่งรูดนะสามเก้าก็แล้วกันเนาะ นะคะ เนี่ยชุดนี้ตามนี้เลยนะเฉพาะกิจถ้าเราไปก่อนนะ ฮานอยทุกนอยทุกรวมรวมรวมหมดเลยนะคะรวมหุ้นรวมทุกอย่างเลยนะทั้ง วี ทั้งหุ้น วี ทั้งฮานอยฮานอยอะไรที่พี่ไม่ลงให้เนาะ นอยสตาร์นอยทีวีอะไรได้หมดเลยค่ะได้หมดทุกหุ้นทุกหวยเลย นะคะเพราะว่าจะทำไอ้นั่นน่ะ มันก็ยากหน่อย นะคะมันถ้าทำเป็นชุดใครชุดมันนี่โหเหนื่อยค่ะเหนื่อย ยากด้วย ก็จะได้แต่ละตัวเนาะสมองนี่จะแตกขนาดนี้ยังคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่ามันใช่ไหมใช่ไหมแต่นี่ยังตัวเดิมเลยนี่ค่ะ เนี่ย มีเจ็ดเท่านั้นที่มาเสริมแหมวันนี้เจ็ดไม่มาเลยนะแต่เข้าจังเลยเจ็ดเนี่ยปังปังเลย นะคะ ประมาณนี้นะคะขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ นะคะปังปังจ้า